วันนี้วันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พาท่านมาดูบรรยากาศเช้าๆครับ รับลมหนาวนิดๆ รับหนาวนิดๆเช้าของวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า บรรยากาศเช้าๆครับบรรยากาศดีดี อากาศหนาวๆนิดๆเย็นนิดๆ มาสัมผัสสายหมอกยามเช้าๆ สายหมอกเช้าๆโอ้อากาศดีบรรยากาศดี รับลมหนาว ดูดูดู เช้าๆของ วันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เราจะพาท่านเดิน เดินดูบรรยากาศ เดินดูบรรยากาศ เย็นๆ ใส่เสื้อด้วยมัน มันหนาวไม่ใส่แล้วมันหนาว <laughs> ต้องใส่เสื้อหนังด้วย ไม่ใส่แล้วมันหนาวครับ
เปิดเบิ่งเบิ่งเบิ่งเนี่ย เห็นผู้บ่าว กล้องบ่เปิดเดี๋ยวบ่เห็นผู้บ่าวดอก หมอกหนาอีหลีแล้ว
บรรยากาศดีๆครับหมอกหนาๆโอ้โห ยามเช้า ยามเช้าเช้าอากาศดีอากาศดี ดูครับอากาศ ด้าน ทิศตะวันออกของ จะเห็นโอ้สวยมาก สวยสวยสวย อากาศครึมครึม ด้านหลังด้านหลัง ครึ้มฟ้าครึ้มฝน หนาวดีเย็นดี
โอ้ใช่เนี่ย
อ่านะ เด็กแซวเด็กแซว เด็กใครไม่รู้ ว่า บรรยากาศดีครับอืม
ถ่ายถ่ายเด้อ นี่อยากถ่ายข่อยถ่ายบ่ได้เด้ ต้องเขาละ
โอ้บรรยากาศสวยๆโอ้สายหมอกยามเช้าครับท่าน สุดยอดไม่มาไม่รู้ ไม่มาไม่รู้นั่นเนี่ย ไม่มาไม่รู้ไม่ดูไม่เห็น ฮ่าฮ่า มาสัมผัสกับบรรยากาศยามเช้าๆ เป็นบรรยากาศที่ดีมากๆ โอ้รับไออุ่นอับอาสุดบรรยากาศ บรรยากาศดีๆ สัมผัสบรรยากาศ อืมสัมผัสหมอกได้ ว่าบรรยากาศดีๆ สัมผัสได้ ถึงรสชาติแห่ง แห่งแสงสี ตะการตรา ตะการตามาก หาไม่ได้อีกแล้ว ไม่มาไม่รู้ ไม่มาดูก็ไม่เห็นอีกว่ามัน สุดยอดแค่ไหนครับท่าน โอ้ดี ดีมากดีมากดีมาก ดีมากเช้าเช้าเช้าดีมาก ว้าว ว้าว ว้าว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  อืม อาทิตย์ขึ้นยามเช้า อาทิตย์ขึ้นยามเช้า
แสงอาทิตย์
อาทิตย์ส่องสาดแสง บอกให้รู้ว่า ตอนนี้กำลังจะแจ้งแล้ว <laughs> สวยแจ้งแล้ว เราก็ไปดูลำน้ำสวยก่อน ไปดูลำน้ำสวยด้วย จะมีหมอกไหม นอนนอนนอนโอ้บรรยากาศดีดี ว้าว อดีต อดีตกาลนานมาแล้ว ยังมีทุ่งเสรียงบรรยากาศดีมาก ดูบรรยากาศรอบๆ เดินดูบรรยากาศรอบๆ ดูบรรยากาศรอบๆทุ่งนาและก็ถนน บรรยากาศดีมาก